ผู้ชมมีความเคลื่อนไหวหนึ่งที่เป็นความเคลื่อนไหวกระแสหลักในโลกในด้านสิทธิมนุษยชนนะคะ นั่นก็คือการต่อต้านโทษประหารชีวิตที่เกิดขึ้นยาวนานต่อเนื่อง ล่าสุดภูมิภาคเราเองค่ะ เมื่อวานมาเลเซียผ่านร่างกฎหมายยกเลิกการประหารชีวิตด้วยเช่นกัน ความเคลื่อนไหวการเปลี่ยนแปลงแบบนี้คุณวินิษฐากำลังส่งสัญญาณอะไรได้บ้างคะ
เป็นไปได้ว่าอาจจะมีการต่อยอดนะคะเอาความเคลื่อนไหวความก้าวหน้าของมาเลเซียเนี่ยอาจจะยกไปพูดคุยกันในเวทีการประชุมสุดยอดอาเซียนที่จะเกิดขึ้นในปีนี้นะคะซึ่งก็สำหรับบรรดานักเคลื่อนไหวแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความหวังสำหรับทั้งภูมิภาคเลยทีเดียวค่ะ ปัจจุบันสำหรับพื้นที่ที่บังคับใช้โทษประหารชีวิตสูงที่สุดในโลกที่หนึ่งก็คือแถบเอเชียบ้านเรานะคะแม้ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในจีนเป็นหลักแต่ว่าในอาเซียนเราก็ต้องเรียกว่าไม่น้อยหน้านะคะเพราะว่าหลายๆประเทศยังคงตัดสินโทษประหารชีวิตอย่างต่อเนื่องมีเกิดขึ้นเมื่อไม่ถึงหนึ่งปีที่ผ่านมานี้เองนะคะ สำหรับมาเลเซียเป็นประเทศหนึ่งที่รัฐบาลหัวก้าวหน้าพยายามผลักดันการยกเลิกโทษประหารชีวิตมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วก็ไม่ได้บังคับใช้โทษประหารชีวิตมาตั้งแต่นั้นแต่ว่าความก้าวหน้าเรื่องนี้ในมาเลเซียเพิ่งจะเป็นรูปเป็นร่างเมื่อวานนี้เองค่ะ
Pastikan keadilan dan kesaksamaan bagi semua pihak, termasuk mangsa-mangsa pembunuhan, kes-kes yang melibatkan pengedaran dadah serta keluarga mangsa-mangsa kerana hukuman mati masih dikekalkan untuk namun mahkamah mempunyai kebebasan untuk menimbang hukuman yang setimpal berdasarkan fakta dan keadaan kes.
รามคาพาวซิงรัฐมนตรีช่วยด้านกฎหมายมาเลเซียระบุด้วยว่าการตัดสินใจของรัฐบาลที่ยกเลิกโทษประหารชีวิตสถานเดียวเป็นการเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องเพื่อสร้างระบบยุติธรรมที่ก้าวหน้าและเหมาะสมกับสังคมปัจจุบันแม้ว่านี่จะยังไม่ใช่การยกเลิกโทษประหารชีวิตโดยสิ้นเชิงก็ตามค่ะ กฎหมายมาเลเซียระบุให้การกระทำความผิดใน สามสิบสี่ ฐานความผิดมีโทษสูงสุดคือประหารชีวิตนะคะแต่ว่าในจำนวนนี้มีด้วยกันถึง สิบเอ็ด ฐานความผิดที่ผู้กระทำผิดจะต้องโทษประหารชีวิตสถานเดียวนะคะแล้วก็โทษประหารชีวิตสถานเดียวนี้เองคือสิ่งที่สภาผู้แทนราษฎรมาเลเซียผ่านร่างแก้กฎหมายไปเมื่อวานนี้ค่ะ ความเคลื่อนไหวในครั้งนี้จะส่งผลให้ผู้ต้องขังที่ถูกตัดสินโทษประหารชีวิต หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด คนทั่วประเทศสามารถยื่นเรื่องขอให้ศาลเนี่ยทบทวนคำตัดสินประหารชีวิตโดยอ้างประเด็นการแก้กฎหมายฉบับดังกล่าวนี้ได้ซึ่งมีผลย้อนหลังนะคะ แม้ว่าการร่างแก้กฎหมายดังกล่าวนี้เพิ่งจะผ่านความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรแต่ว่าก็ค่อนข้างเป็นที่แน่ชัดแล้วนะคะว่ากฎหมายฉบับนี้น่าจะผ่านการรับรองจากสภาสูงแล้วก็จะได้บังคับใช้เป็นกฎหมายต่อไป ข้อมูลของทางการมาเลเซียระบุเอาไว้ว่าระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม มีผู้ต้องขังถูกประหารชีวิตด้วยการแขวนคอประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด คนนะคะขณะที่การคงโทษประหารชีวิตเอาไว้ก็ไม่ได้ทำให้สถิติการก่ออาชญากรรมลดลงไปแต่อย่างใดค่ะ ส่วนบทลงโทษที่มาเลเซียจะนำมาบังคับใช้แทนโทษประหารชีวิต คือโทษโบยกับโทษจำคุกระหว่าง สามสิบถึงสี่สิบ ปี แทนการลงโทษจำคุกตลอดชีวิตนะคะ แล้วก็นอกจากนี้จะยกเลิกโทษประหารชีวิตสำหรับอาชญากรรมร้ายแรงบางข้อหาที่ไม่ได้ทำให้ใครเสียชีวิตร่วมด้วยอย่างเช่นเรื่องของการลักลอบขนอาวุธปืนหรือว่าการลักพาตัวค่ะ แต่ถ้าเราหันมามองความก้าวหน้าในด้านการยกเลิกโทษประหารชีวิตในอาเซียนนะคะอาจจะเรียกได้ว่ามีช่องว่างที่ใหญ่อยู่พอสมควร เพราะว่าปัจจุบันมีชาติสมาชิกอาเซียน มีแค่สองชาติเท่านั้นนะคะที่ยกเลิกโทษประหารชีวิตไปแล้ว ก็คือกัมพูชายกเลิกโทษประหารชีวิตไปตั้งแต่ช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ กับฟิลิปปินส์ค่ะที่ยกเลิกโทษประหารชีวิตไปเมื่อปี สองพันหก ในทางกลับกันการลงโทษประหารชีวิตเพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วในอาเซียนนี่เองนะคะมีในเมียนมากับในสิงคโปร์นะคะ เมียนมาเนี่ยประหารชีวิตนักโทษการเมืองไป สี่ คนเมื่อปีที่แล้ว กับสิงคโปร์ประหารชีวิตนักโทษคดียาเสพติด สิบเอ็ด คนด้วยกันค่ะ สำหรับชาติอื่นๆในอาเซียนทั้งไทยและอินโดนีเซียยังคงบังคับใช้โทษประหารชีวิตเอาไว้นะคะ แม้ว่าจะยังมีเสียงคัดค้านจากกลุ่มเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิมนุษยชน ส่วนบรูไนแม้ว่าจะยังมีโทษประหารชีวิตอยู่ แต่ว่าข้อมูลการประหารชีวิตครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ด้านเวียดนามและลาวค่ะเป็นสองประเทศที่ไม่ได้เปิดเผยข้อมูลสถิติเกี่ยวกับการประหารชีวิต แต่ทาง Human Rights Watch คาดว่าเวียดนามอาจจะประหารชีวิตนักโทษไป สี่ร้อยยี่สิบเก้า คนระหว่างช่วงปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบหก ค่ะ ขณะที่แม้ว่าความเคลื่อนไหวล่าสุดนี้จะเผชิญกับเสียงคัดค้านโดยเฉพาะจากครอบครัวผู้สูญเสียจากเหตุอาชญากรรมต่างๆของมาเลเซียนะคะ แต่ว่าเหตุผลสำคัญของรัฐบาลมาเลเซียนอกเหนือจากข้อมูลสถิติที่ชี้ว่าการประหารชีวิตไม่ได้ช่วยลดปัญหาอาชญากรรมแล้วก็คือโทษประหารชีวิตเนี่ยเป็นสิ่งที่กระทำไปแล้วแก้ไขไม่ได้นะคะ ซึ่งนี่ก็เป็นแนวคิดที่สอดคล้องกับแนวทางของกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับการบังคับใช้โทษประหารชีวิตทั่วโลกค่ะ คุณจิรชตาคุณพรวดีในที่สุดแล้วก็เรียกได้ว่าอาจจะเป็นการปูทางไปสู่ความหวังในการยกระดับสถานะด้านสิทธิมนุษยชนของทั้งภูมิภาคอาเซียนก็ว่าได้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ